คนเพิ่นบ่ใส่นะครับ แต่ว่าสูตรบ่าวแดงนี่ใส่น้ำปลาร้านะครับ <laughs> สูตรไผสูตรมันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้พาพี่พาน้องมาก้อยเห็ดระโงกตูมนะครับพี่น้องเบิ่งครับ แบ่งกันกับน้องคนละสองถุงพี่น้องพ่อเพิ่นส่งมาให้นะครับผมทั้งเบิดสี่ถุงของบ่าวแดงสองถุงเอามาก้อยเบิดคือยากก้อยเห็ดระโงกไหมครับพี่น้อง แล้วก็สิมีแจ่วมาจ้ำนำเอาไว้มาจ้ำนะครับพี่น้องมาเดี๋ยวมาปรุงกันเลยครับ ใส่ปลาร้าสดครับพี่น้องก้อย พี่น้องบางคนเพิ่นบ่ใส่นะครับ แต่ว่าสูตรบ่าวแดงนี่ใส่น้ำปลาร้านะครับ <laughs> สูตรไผสูตรมันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นของของบ่าวแดงเคยกินแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะนะบ่ว่ากันเบิ่งหลายๆพื้นที่หลายๆเขตหลายๆจังหวัดเพิ่นเฮ็ดนะครับพี่น้องก็แลกเปลี่ยนความรู้กันอ่ะผงนัวครับพี่น้องพอละพี่น้องสิท่วง <laughs> ก้อยเห็ดระโงกนี่ต้องมีน้ำอเจาะน้ำนะครับพี่น้องอย่าเฮ็ดให้มันแข็งคือจังเห็ดปวกนะครับพี่น้องแบบว่าให้มีน้ำอเจาะน้ำจักน้อยนะครับผมเฮาเอาไว้สดพี่น้องเลยข้าวคั่วจักหน่อยครับบ่ต้องใส่หลายใส่เอาความหอมซื่อๆครับใส่หลายมันแยะข้าวคั่วนี่บ่แดงบ่ค่อยมักปานใดอ่ะใส่เอาความหอมนะครับพี่น้องเฮาเน้นความหอมอืมแล้วก็มักพริกครับมักพริกมักพริกพี่น้องอืมบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าบ่แดงซอยไอ้ไอ้พริกอันนั้นมาอยู่ครับก้อยคือเฮาก้อยไอ้เนื้อก้อยหยังจังซี่ล่ะครับพี่น้องสิยากหยังนี่บ่าวแดงสิบ่ใส่บักนาวนะครับพี่น้อง <laughs> เห็ดปวกบ่คือก้อยเห็ดปวกเห็ดระโงกบ่าวแดงสิบ่ใส่บักนาวก็สิมีบักพริกสดแล้วก็ใบผักผักบัวหัวหอมเฮาธรรมดานี่แหละครับคันได้ผักแพรวก็เอาใส่น้ำครับพี่น้องบ่าวแดงบ่มีผักแพรวแกงก็กินแล้วครับพี่น้องแกงก็กินแล้วก็เลยอยากก้อยครับอืมก้อยเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ยป้าโทหลายอีหลีนี่สิกินเบิดบ่เฮือพี่น้องเต็มถาดเลยครับป้าโทพูนะโอ้โหต้องเฮ็ดน้ำหมอเจาะน้ำนะครับพี่น้องป้าโทนัวๆโลดได้แบบเนี่ยซิมมานี่พี่น้องอืมเบิ่งอีกจะข้ามก่อนครับอือหือพอดีฮะพี่น้อง <laughs> ก่อนจะกินก็มีน้ำชาคือเก่าแล้วครับอืม เป็นน้ำอ่า เป็นน้ำวิตามินนะครับอันนี้นะครับผมพี่น้องบ่ได้แม่น อ่า ของมึนเมาอย่างทั้งสิ้นนะครับเป็นน้ำวิตามินจริงๆ มื้อนี้ อ่ะขออนุญาตพังข้างล่างนะพี่น้องนะมันจะตกแตกตอนเขากินซะมามามา พี่น้องโอ้ย เสียเวลาเหิงนะครับอู้เข้ากัน อยากเละมื้อนี้ครับหนึ่งฮ้อนๆคือเก่าพี่น้องเบิ่งอายทวนๆอ่ะ เบิ่งครับ โอ้เห็ดเนี่ยพอพี่น้องฮ้อนๆเลยบ่ได้ห้าข้าวซอยครับ ห้าข้าวซอยเข้าแล้ว แจ่วครับ เอามาไว้จ้ำ สดกินแล้วพี่น้องมันหลาย แข้ง บ่แดงหากระซื้อมา อ่อนนะครับ เจียว กินคือข้าวนึ่งก็ได้มีเจียวนะครับ คือข้าวนึ่งว่าได้บัดนี้พี่น้องคือข้าวไอ้นึ่งเฮ็ดละโงกจ้ำเจียวก็ได้แล้วก็กินแบบซั่วก็ได้ครับ ก้อย พี่น้องลองเบิ่งครับ แซ่บ บ่แดงบอกเลย ก้อยเห็ดละโงก พี่น้องลองเบิ่งครับ แกงกระแซบก้อยกระแซบ มันพอดีก้อยครับ ดอกกำลังจุ่มๆไหมครับพี่น้อง นัวครับ ต้มให้มันสุกๆก่อนครับ แล้วค่อยมาก้อย อย่าเอาไปก้อยดิบด้วยครับพี่น้อง <laughs> อันนี้บ่าวแดงต้มสุกแล้วครับ ใส่น้ำมันพืชได้เลยครับ พี่น้องแนะนำมาว่าใส่น้ำมันพืชบ่แดงคนนะ ใส่แล้วก็ยังติดอยู่ครับ ดอกมันจุ่มงามพ่อไปหาเองครับพี่น้อง ก้อยคือกันกับก้อยเฮาก้อยเห็ดปวกแหละครับพี่น้อง แต่ว่าเห็ดปวกสิใส่บักนาวเพราะว่าเห็ดปวกมันหวานเอาเอาบักนาวไปตัดเปรี้ยวนิดๆ ครับครับ อืมแจ่ว ฮ้อนครับพี่น้องเด้อ ข้าวมันชืดน้ำครับ <laughs> แซ่บคือเก่า ย้อมอย่างบ่ติครับย้อมข้าวติดมือ <laughs> โอ้หลายครับครับพี่น้อง สองถุง โอ้โหครับครับ เรือน้อยหนึ่งพี่น้อง เรียบใสสะอาดแล้วครับ กินให้เบิดกับเบิดอยู่หรอกครับพี่น้องแต่ว่า อ่ะ ฮ้อนครับ เมื่อนี้ พระแม่นบ่าวแดงไอ้ ฮื้อเสื้อออกนี่เปียกเบิดนะครับพี่น้องตอนนี้ <laughs> ยอมครับไอ้ พอฮ้อนแล้วล่ะ เหื่อออกหลาย เวลากินแล้วยันพี่น้องเบิ่งแบบ บ่ค่อยสบายตานะครับพี่น้องพี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่า กระดาษทิชชู่มันแพงบ่บ่าวแดงเพิ่นว่า <laughs> ก็บ่ได้แพงหรอกครับพี่น้องเพิ่นก็แซวหยอกน้องบ่าวแดงก็เข้าใจอยู่แบบ คือเสร็จก็ออกคือเก่าครับพี่น้องมันมันเป็นน้ำอากาศนะครับบางมื้อก็ฮ้อนอีหลี เสร็จปุ๊บก็ไหลตามปั๊บเสร็จปุ๊บก็ไหลตามปั๊บนะครับพี่น้องอ่ะครับผมเป็นอย่างธรรมชาติมันสร้างมานะครับพี่น้องกับพาพี่พาน้องมา ก้อยเห็ดระโงกนะครับผมคลิปนี้ก้อยเห็ดระโงกพี่น้องไอ้ บ่แม่นอย่างดอกแกงก็ได้กินแล้วครับ หนึ่งพร้อม รอบก่อนกันพอดีรอบนี้เอามาก้อยเห็ดน้ำปัวเปียกนะครับจังหน่อย ขั้นตอนก็คือบ่าวแดงก้อยให้เบิ่งนะครับถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่มะนาวก็ได้แต่ว่าบ่าวแดงอ่า บ่าวแดงบ่ใส่นะครับผม เพราะว่าคือจังไอ้เห็ดปวกนี่สิมีความหวานแล้วก็เอาเอาเอามะนาวมาเปรี้ยวนี่จังว่าแต่เห็ดระโงกนี่อาจจะหวานบ่ส่ำเห็ดปวกนะครับก็ก้อยแบบธรรมดาคือเฮา อ่าก้อยหั่นก้อยนี่ทั่วไปนี่นะครับบางพื้นที่ก็ใส่ปลาแดกนะครับพี่น้องแต่ว่าแถวบ่าวแดงกินสิใส่ปลาล่าปลารับประทานนะครับผม อ่ะพี่น้องก็สิว่าปลารับประทานนี่ยังกับปลาแดกนะครับพี่น้องเว้าให้มันสุภาพเพิ่นว่าแล้วก็สิมีแจ่วจ้ำกับพอดีเหมือนกับเฮาอ่า ทั้งได้ก้อยทั้งได้หนึ่งขันสิเว้าก็ร่วมกันแล้วก็มากินจ้ำแจ่วก็ได้นะครับผมก็แซ่บแซ่บเป็นอีกมื้อหนึ่งที่แซ่บเลยแหละพ่อเพิ่นส่งมาให้นะครับได้ซองถุงแบ่งกันกับน้องอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ